สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องมาปิงชาแนล วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมทำอาหารนะคะ กดเข้าไปในเกมเลย พอกดเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอลูกค้า 4 คน มีแมว มีคนนะคะ 2 คน แล้วก็มีวัวค่ะ คนแรกที่เราจะทำให้ก็คือคนนะคะ ผู้หญิง วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสเต็กเนื้อนะคะ อย่างแรกก็เอาเนื้อมา เอาไปทอด ทอดให้เหลืองหอมเลยนะคะ สเต็กเนื้อของเราจะต้องดีที่สุดค่ะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาบรอกโคลีไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องแบบเล็กมากนะคะ แบบพอดีพอดีนะ เราอาจจะหั่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่ามันโคลงเคลงนิดนึง แล้วมันก็แบบยังไงเราก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะ นี่ได้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำนะคะ น้ำมะเขือเทศ เอามะเขือเทศไปปั่นค่ะ ปั่นเสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำของที่เขาเรียกว่าไข่ต้มนะคะ แบบมีแบบวิตามินนะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มนะ ต้มให้เดือดนะคะ ให้สุกนะคะ แค่ 5 นาทีก็พอแล้วนะคะ ขึ้นได้เลยค่ะ นี่เป็นไง ก็ใส่ เราไม่รู้ว่าสเต็กเนี่ยเขาใส่กันหรือเปล่า แต่ว่าร้านอาหารของเราใส่นะคะ กินกันเลยค่ะ กิน กิน นี่ เป็นสเต็กเนื้อที่อร่อยที่สุดเลย นี่ดูจากรอยยิ้มของลูกค้าก็คือใช้ได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะเล่นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพักหน้านะคะ เราจะมาเล่นให้ทุกคนดูอีกนะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องมาปิงชาแนลด้วยนะคะ ขอโทษค่ะที่พูดผิด